แพรวา ณิชาภัทร ฝากถึงคนที่จะมาจีบ ขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งสาวโสดของวงการบันเทิงสำหรับนักแสดงสาว แพรวา ณิชาภัทร แถมหลังจากที่เป็นโสดนั้น เธอก็แซ่บขึ้นเป็นกอง เพราะหากใครที่ติดตามอินสตาแกรมของเธอ จะเห็นได้ว่าช่วงหลังๆมานี้เธอมักจะแต่งตัวสวยๆ โดยล่าสุดสาวแพรวาได้ออกมาเปิดใจ และอัปเดตเรื่องหัวใจในตอนนี้ว่า ยอมรับว่าตอนนี้มีคนเข้ามาคุยบ้าง แต่ยังไม่ได้ให้สถานะ เพราะยังไม่ใช่ ยอมรับว่าเงื่อนไขแรกของคนที่ทักมาจีบ ต้องมองหน้าก่อน มองเป็นเรื่องปกติของทุกคน ซึ่งทุกคนที่มาจีบต้องหน้าตาดีทั้งนั้น แต่ที่ยังไม่เปิดใจจริงจังให้ใคร เอาเป็นว่าแฟนๆ ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่า แฟนคนใหม่ของสาวแพรวานั้นจะหล่อแซ่บกระชุ่มกระชวยหัวใจเบอร์ไหนคะ